ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีผ่าน Roblox Map ที่มีชื่อว่า IdentityFruad แบบไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็ผ่านได้แล้ว ก็นะครับอย่างแรกนะทุกคนจะต้องทำการกดรีเซ็ตตัวละครของทุกคนเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณเนี่ยจะอยู่จนจุดเกิดที่อยู่ทางมุมขวา และทางซ้ายจะเป็นทางเดินยาว และทางข้างหน้าจะเป็นทางเลี้ยวซ้ายนะผมมีแค่ทางเลี้ยวซ้ายนะต้องเป็นแบบอยู่มุมขวาห้องหันไปทางซ้ายจะเป็นทางเดินยาวและข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทางเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวถ้าคุณนึกไม่ออกเดี๋ยวคุณดูแล้วกันนะผมเป็นยังไงนะ โอเคครับผมนะจากที่การกดรีเซ็ตหลายรอบถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเกิดมุมเนี่ยแสดงว่าถูกต้องแล้วนะเนี่ยคือถูกต้องก็คือเนี่ยอยู่ตรงมุมขวาห้องข้างหน้าเป็นทางเลี้ยวซ้ายส่วนถ้าเกิดเราหันไปทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นทางเดินยาวมันจะเป็นโถงทางเดินยาวนะจากนั้นนะครับก็ให้ทำการชิดขวาไปเรื่อยๆทุกคนก็จะเจอกับประตูที่ปุ่มสีเขียวๆอยู่ทางซ้ายบางคนเนี่ยจะเจอสีแดงนะครับแต่ ถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยก็แค่ให้รอครับจนกว่ามันจะกลายเป็นสีเขียวจากนั้นนะครับทุกคนก็จะต้องเดินตามไฟไปเรื่อยๆนะครับผมนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเดินไปทางไหนแล้วไม่มีไฟเนี่ยให้เลี้ยวขวาแล้วก็จะเจอประตู
The next day.
พอคุณเจอประตูเนี่ยครับมันก็จะมีปุ่มสีเขียวอีกแล้วใช่ไหมให้กดปุ่มสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีโค้ดโผล่ขึ้นมาให้เราพิมพ์ในแชทช่องแชททางซ้ายบนนะครับผมนะแล้วประตูก็จะถูกเปิดออก ตอนนี้เราก็อยู่กันในเขาวงกตแหล่งที่สามแล้วนะครับผมนะอันนี้จะยากนิดนึงนะตรงที่ว่าจะมีตัวละครใหม่ขึ้นมาจะมีชื่อว่าเจมส์นะครับโดยเจมส์เนี่ยมันจะเป็นชุดสูทใส่หัวอะไรไม่รู้เนี่ยแหละครับผมนะวิธีรับมือกับมันเนี่ยก็แค่ยืนเฉยๆ แค่นั้นแหละครับแล้วมันก็จะไม่ทำอะไรคุณส่วนวิธีผ่านตรงนี้ครับก็แค่เดินชิดขวาไปเรื่อยๆถ้าทางไหนเลี้ยวขวาไปได้ก็หาทางที่มันใกล้ๆใกล้เคียงกัน จากนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเสียงมันก็เป็นเสียงปี๊บปี๊บปี๊บซึ่งเสียงนั้นก็คือเสียงของวิทยุรหัสมอร์สนั่นเองครับโดยวิธีผ่านตรงนี้นะครับคือคุณจะต้องแก้รหัสมอร์สแล้วก็พิมพ์แชท อีกแล้ว นะครับผมนะโดยวิธีการแก้รหัสมอร์สเนี่ยครับผมจะขึ้นตารางให้นะ นั่นคือตารางรหัสมอร์สครับ ใช่ ก็นะครับวิธีการฟังรหัสมอร์สเนี่ยมันง่ายมากๆคุณก็แค่จะต้องรอจนกว่าเสียงรหัสมอร์สเนี่ยจะหายไปนานๆนานในที่นี้คือหมายถึงแบบนานที่สุดอะ ครับผมนะมันจะเสียงแบบปี๊บปี๊บปี๊บใช่ไหมคุณก็แค่ต้องรอให้มันเสียงมันหายไปนานที่สุดก่อน พอเสียงมันหายไปนานที่สุดเนี่ยนั่นหมายความว่ามันเริ่มเลขตัวใหม่แล้วมันหมายความว่ามันเริ่มประโยคใหม่ นะครับผมนะเพราะมันจะวนลูปซ้ำเรื่อยๆ นะครับผมนะพอมันเริ่มประโยคใหม่มันเริ่มเลขใหม่ปุ๊บให้คุณเนี่ยทำการจด ครับผมนะจดลงกระดาษหรือจะดูตารางผมก็ได้นะให้จดลงกระดาษว่าเลขแรกคือเลขอะไรนะครับผมนะโดยจุดเนี่ยก็คือเสียงสั้นส่วนขีดคือเสียงยาวถ้าเกิดเป็นจุดถ้าเกิดปี๊บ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 ก็เป็นเลขห้านะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นเลขห้า นะครับผมนะก็แค่นั้นแหละ ก็แค่ต้องดูว่าเป็นเลขอะไรบ้าง โดยมันจะมี ห้า หลักนะครับ พอถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่ามันถูกเนี่ย ก็แค่พิมพ์ลงในแชทห้าหลักเลขนั้น และประตูข้างในก็จะถูกเปิดออกครับ เมื่อคุณผ่านรหัสมอสมาเนี่ยครับ คุณจะเจอกับ stage สุดท้ายก่อนที่จะสู้บอสครับผมนะ โดย stage เนี้ยง่ายกว่ารหัสมอสเยอะ วิธีการนะครับคือคุณจะต้องทำการดูเลขข้างล่าง หาเลข สามสิบ ให้ผมนะให้หาเลข สามสิบ ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ โดยให้หา สามสิบ ตัวแรกก่อนว่าเป็น สามสิบ อะไร โดยของผมเป็น สามสิบ ที่มีตัวศูนย์อยู่ข้างหลังนะครับ ให้จับเอาไว้เป็นเลขศูนย์นะ จากนั้น สามสิบ อีกตัวนึงที่ผมเจอนะครับคือเลขเจ็ด นั่นหมายความว่าผมจะต้องตัดเลขศูนย์ที่อยู่ในเลขนี้ออกให้หมดและใส่เลขเจ็ดแทน อธิบายง่ายนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่า สามสิบ อันไหนเนี่ย สามสิบ อันแรกของคุณเนี่ย คุณจะต้องตัดเลขนั้นออกก่อน และ สามสิบ อันที่สองเนี่ย คุณจะต้องใส่เลขนั้นใส่แทน สมมติว่าอันแรกคุณเจอ สามสิบเอ็ด อันที่สองคุณเจอ สามสิบสอง แสดงว่าคุณจะต้องตัดเลขหนึ่งที่อยู่ในเลขเนี้ยออกให้หมด และใส่เลขสองเข้าไปแทน จากนั้นเนี่ยครับเรามาถึงด่านสุดท้ายของ The IdentityFruad Roblox กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ โดย stage เนี่ยจะมีความง่ายแล้วก็ยากด้วยนะครับ โดยวิธีการผ่านเนี่ยก็แค่มายืนอยู่ตรงเสาก่อนนะครับผมนะเสาที่ผมยืนอยู่นี่แหละ แล้วพอคุณยืนอยู่ใช่ไหมให้คุณเนี่ยทำการเอาตัวเอียงออกไปนิดนึงให้มันเห็นซอกเล็กๆที่มันจะเห็นไอตัวที่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละพอมันเห็นซอกนี้ใช่ไหมคุณก็จะสามารถสแปมคลิกยิง อาร์ พี จี ออกไปได้เลยโดยที่มันไม่สามารถยิงคุณได้ ใช่ครับ ให้คุณเนี่ยยิงมันไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเปลี่ยน stage พอเปลี่ยน stage เนี่ยครับผมนะ มันก็จะทำการเสกลาวามาบนพื้นให้คุณเนี่ยทำการรีบวิ่งไปอยู่ตรงบล็อกที่มันที่มัน spawn ออกมา แล้วพอคุณไปยืนอยู่บนบล็อกปุ๊บ มันเนี่ยก็จะทำการเสกระเบิดมาฆ่าคุณ วิธีการก็คือก็แค่ยิงมันต่อไปแล้วก็ต้องหลบระเบิดไปด้วยในเวลาเดียวกัน จากนั้นมันก็จะเพิ่มจำนวนจากตอนแรกโยนทีละหนึ่งมันก็จะเพิ่มมาเป็นสี่ คุณก็แค่ต้องไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ แล้วพอคุณยิงไปเรื่อยๆ มันก็จะตาย แล้วคุณก็จบเกมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ จะได้ดูคลิปบ่อยๆ เบย